นะครับ ใส่ไปเลยหนึ่งกิโล ประมาณนี้ได้แล้วนะครับผม สวัสดีครับคุณผู้ชม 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 มาเจอกันเแล้วนะครับ หมอเอื้อมนะคุณผู้ชมอร่อยมากครับ สวัสดีครับคุณผู้ชม มาเจอกันแล้วนะครับผมไม่ เมนูประจำบ้านโคราชานอีกแล้ว เคยทำครั้งหนึ่งแล้วนะครับผม วันนี้โคราชานก็จะทำข้าวซอยอีกแล้วนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูเครื่องปรุงก่อนนะครับเครื่องปรุงก่อนไม่น้ำตาลทรายขาวชูรสเกลือพริกป่นพริกแดงข้าวมิ้นนะครับผม น้ำมัน น้ำปลากะหล่ำต้นหอมผักชีมะนาว อันนี้ก็จะเป็นหอมหัวใหญ่มะเขือเทศนี่พวกกินกับก็จะมีไข่ต้ม มีหนังปองมีผักกาดลองนะครับผมตามด้วยหมูสับนะครับ วันนี้โคราชานจะทำเป็นข้าวซอยชุดของโคราชานเองนะครับผมทำเป็นน้ำกินกับน้ำจะมีน้ำข้าวซอยด้วยเดี๋ยวเรามาลวกข้าวซอยก่อนนะครับเดี๋ยวมาดูกันน้ำร้อนหรือยังครับ วันทูโคโอ้โหร้อนเนี่ยเดี๋ยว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  หนึ่งกิโลนะครับผมวันนี้ การทำหนึ่งกิโล ใส่ลงไปแล้วนะครับ ใส่ไปเลยหนึ่งกิโล เราจะต้มไว้ประมาณห้านาทีนะครับผมครับผมระหว่างที่รอข้าวซอยเราก็เตรียมเครื่องแล้วนะครับนี่หอมหัวใหญ่ ฝนก็ตามมาอีกแล้วหน้าฝนแล้วนะครับ ทุกท่านเลย หั่นบางๆแบบนี้เลยนะครับผม เอาละครับผมประมาณนี้แหละ หอมหัวใหญ่ได้แล้ว แล้วก็มะเขือเทศครับผม มะเขือเทศนี่โคราชัน ใจสองอย่างเนอะคุณผู้ชมเนอะ หั่นบางๆแบบนี้นะครับ นี่มะเขือเทศใช้สองอย่างนะครับผม อือหือได้แล้วคุณผู้ชม แล้วก็ โอ้เต็มคาราเบลเลยครับคุณผู้ชมโอ้ได้แล้วนะครับได้แล้ว ใส่ลงไป โอ้โห โอ้โห เดี๋ยวเราใช้พัดลมนะครับผมใช้พัดลมนะครับโอ้โห พัดลมเบอร์ห้า <laughs> ประหยัดไฟ ใส่น้ำมันนิดหน่อยนะครับผม ไม่ให้มันติดโอ้โห เต็มคาราเบลแล้ว <laughs> เอาให้มันเย็น นี่ เดี๋ยวประมาณนี้นะครับผมนี่เวลาเราใช้พัดลมแล้วก็ให้มันเย็นรอให้มันเย็นก่อนนะครับ ประมาณนี้ได้แล้วนะครับผมนี่มันจะไม่ติดกันนะครับเวลาเราใส่น้ำมันนี่ เส้นมันจะนุ่มประมาณนี้นะครับผม เราไปติดทำน้ำก่อนนะครับก่อนนะครับผมทำน้ำแล้ว เอาละ ลงไปแล้วก็ใส่น้ำมันนะครับ เอาเดี๋ยวรอน้ำมันร้อนก่อนร้อนแล้วใส่หอมแดงลงไปหอมหัวใหญ่ครับ เดี๋ยวค่อยใส่มะเขือเทศ เดี๋ยวเราใส่ขมิ้นก่อนนะครับผม ขมิ้นให้หอมก่อน เอาละทีนี้ก็ใส่มะเขือเทศลงไปแล้วนะครับ ก็ใส่หมูสับครับผม นี่หมูสับลงไป พริกแดงนะครับ ให้สีสันครับผม กันก่อนนะครับผมมาได้อย่างหนึ่งสองสาม ว้าว ได้แล้วนะครับผม นี่เราใส่น้ำ ใส่นิดหน่อยนะครับ นะเส้นมันเยอะ เอาแล้วครับผมเรามาปรุงเครื่องก่อนนะครับเกลือลงไปครับผม น้ำตาลทรายขาวนะครับ ผงนัว ทิ้งไว้ประมาณ สิบนาทีนะครับ ครับผมเดี๋ยวหั่นกะหล่ำก่อน บางๆนะครับผม ประมาณนี้นะครับ อืมพอแล้วนะครับผม ต้นหอมผักชี อืม ใส่ โอ้อร่อยมากนะครับคุณผู้ชมสูตรนี้นะ แล้วก็มะนาวครับ นี่ก็อ๋อ ต้อง ต่อไปจะเป็นการ นี่แล้วนะครับเริ่มต้นแล้วนี่ขออนุญาตใช้มือนะครับ ใส่แล้ว ใส่เส้นก่อนนะครับผม ตามด้วยนี่กะหล่ำนะครับ กะหล่ำปีนี่แหละ แล้วก็ นี่ ผักชีครับผมแล้วก็ผักกาดดองนะครับผักกาดดองมันถึงจะอร่อยนะครับ เราไม่ต้องใส่เยอะถ้าเราชอบเยอะเราก็ใส่เยอะเลยใส่น้ำก่อนนะครับดูกันนะครับน้ำหนึ่งสองโอ้โห ว้าว กล้อง เดี๋ยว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  ใส่ลงไป เพราะฉันชอบกินน้ำใส่เยอะๆหน่อยนะครับ มาแล้ว ผมต่อไปจะเป็นการชิมแล้วนะครับ เหมาะอีลำเดือคุณผู้ชม อือหือมันมีกลิ่นหอมของ เครื่อง ที่เรานี่ไปนะครับผมที่เราเจียวไปหอมแดงมะเขือเทศอะไรนะครับเราก็ใส่จิ้นหมูลงไปน้ำมันหวานครับแล้วก็เรามาใส่ผักกาดลองลงไปแฮมโอ้โหเข้ากันดีมากครับคุณผู้ชมมาครับมาครับ อืมอืมอืม อืมขาโบะเลยครับน้องป้อง โอ้ กดแซ่บกดแซ่บ จากกล้องชอบกินแบบนี้นะครับผม <laughs> จะนุ่มหน้าน้องป้องใส่ อืม อือหือ ทำคลิปนี้ประมาณนี้แหละครับคุณผู้ชมฝากคุณผู้ชมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้คนละชามด้วยนะครับ สวัสดีครับ